อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่งโซฟารับแขกเนื้อกะไหล่ชุบทองหลวงพ่ออนันต์ปี 2554 ถึงปี 2555 วัดท่าซุงมาให้ได้ชมกันนะครับเหรียญนี้จะแบ่งเป็น 2 พิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กโดยพิมพ์ใหญ่พุทธภิเษกก่อนพิมพ์เล็กถ้านับต่อจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ถือว่าเป็นรุ่น 2 แต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่ออนันต์พิมพ์ใหญ่ประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่ตึกรับแขกเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2554 ส่วนพิมพ์เล็กประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่วิหารแก้ว 100 เมตร เสา 5 วันที่ 28 มกราคม 2555 เหรียญยันทำน้ำมนต์หลวงพ่อบอกว่าเหรียญทำน้ำมนต์นี้กันและแก้ได้ทุกอย่าง จะรักษาโรคอะไรสุดแท้แต่จะอธิษฐาน เดี๋ยวเรามาชมเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวชมพร้อมกันดีกว่า พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่งโซฟารับแขก และก็มีรูปของหลวงพ่อปานอยู่ด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้า ด้านหลังก็เป็นยันทำน้ำมนต์ ตรงกลางจะเป็นยันทำน้ำมนต์ของพระสารีบุตร ด้านล่างจะเขียนว่าพระราชพรหมยาน หลวงพ่อวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี รอบๆก็จะเป็นบทที่พระสวดให้พรที่เรียกว่ามงคลจักรวาลน้อยคืออายุวัฒโก ธนวัฒโก สิริวัฒโก ยสวัสโก พลวัฒโก วรรณวัฒโก สุขวัฒโก ทั้งหมดคือความเจริญทั้ง 7 ประการ รวมกันคือน้ำมนต์7วัดตามที่คนโบราณแนะนำ คนที่ดวงตกให้ไปรดน้ำมนต์7วัดเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ก็คือน้ำมนต์7วัดแบบนี้ อันนี้คือด้านหลังเหรียญ เปิดให้บูชาเป็นคู่นะครับ พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กคู่ละ 500 บาท ก็คือได้พิมพ์ใหญ่ 1 เหรียญ พิมพ์เล็ก 1 เหรียญ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์คู่ละ 500 บาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ